จ้ะหมดสวัสดีจ้าเกษตรอินทรีย์วิถีลูกอีสานมื้อนี้สิเปลี่ยนบันไดเด้บาดนี้ปลวกกินบันไดจ้ะเดี๋ยวสิให้ช่างเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ จ้ะแอดมินเพิ่นกำลังเลื่อยสิเฮ็ดห้อง ใกล้แล้วใกล้สิเรียบร้อยแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ตัวนี้กั้นห้องพระจ้ะ เลื่อยไม้ใส่ห้องห้องตีตีห้องกั้นห้องพระจ้ะ นี่จ้ะ ใกล้สิแล้วแล้ว งานล้วนๆ นี่จ้ะ บ่ได้ใช้ไม้ใช้แต่เหล็ก กับแผ่นคอนกรีต นี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ วางจอบวางไถเอ้ยวางจอบวางเสียมซะก่อนมื้อนี้มาเป็นกรรมกรก่อน จ้ะ อ่าแอดมินเพิ่นกำลังทาสีจ้ะเดี๋ยวสิเอาไปใส่ฝา ช่วงนี้มันบ่ทันได้ลงนามันก็ปลวกกินเรือนเจ้าของนำก็เลยต้องเฮ็ดเอาเองจ้ะ อ่าถามว่าเกี่ยวกับเกษตรบ่มันก็บ่เกี่ยวแต่ว่าเรือนเจ้าของก็ต้องเฮ็ดเอาเองจ้ะ มันจั่งบ่ได้จ้างเพิ่นหลายจ้างก็มีแต่พี่แต่น้องเจ้าของนี่เฮ็ดเอาเองจ้ะ เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้ะ นี่ นี่ตีฝาไว้ ของเก่าปลวกกินเบิด ตะนาย สิเอาฝาขึ้น เอาฝาขึ้นแล้วเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ กำลังติดแต่นั้น จ้ะมื้อวานนี่อั่นถ่ายบันไดบ่ทันได้เอาลงมื้อนี้เอาบันไดลงแล้ว เดี๋ยวแล้วแล้วสิถ่ายให้เบิ่ง
มันเหลือบ่
กำลังขึ้นฝ้าจ้ะ ช่างกำลังขึ้นฝ้า แล้วก็แล้ว นี่จ้ะช่างบ่ทันได้มา ก็เลยทาสีรอช่างจ้ะนี่ ใกล้สิแล้วแล้วจ้ะเรือนก็ได้ ปลวกเป็นเหตุ นี่ นี่จ้ะบันไดที่ถ่ายให้เบิ่งมื้อนั้นเพิ่นบ่ทันได้ม้างนี่ม้างออกแล้ว เฮ็ดแล้วแล้วเนี่ยจ้ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวสิทาสีก่อน เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ากับงานต่อเติม เนี่ย แล้วแล้ว โดยช่างฝีมือโดยช่างมืออาชีพ และสมัครเล่น นี่จ้า เรียบร้อยแล้ว เหลือนิดหน่อยยังไม่ได้จัด จ้ะ นี่ เปลี่ยนใหม่เลย นี่เรียบร้อยแล้วจ้ะ